สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ครั้งล่าสุดของเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่ผลการแข่งขัน MotoGP ที่สนาม Misano ที่เรียกว่า Red Bull Grand Prix of San Marino and the Rimini Riviera นะครับ แข่งไปเมื่อ 14 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานี้เอง แหล่งข้อมูลของเราก็คือบทสรุปบทวิเคราะห์การแข่งขันโดยตรงเลย ภารกิจวันนี้ก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันครับ ชัยชนะของมาร์ค มาเกส การต่อสู้อันดุเดือด เหตุการณ์พลิกผันต่างๆ แล้วก็ผลต่อคะแนนแชมป์โลกด้วย เริ่มกันที่เรื่องใหญ่สุดก่อนเลย มาร์ค มาเกส จาก Ducati Lenovo Team โอ้โห แก้ตัวจากวันเสาร์ได้แบบสุดยอดเลยนะครับ คว้าชัยชนะวันอาทิตย์ไป แต่ก็ไม่ง่ายเลยนะ ต้องสู้กับมาร์โค เบเซคีฮีโร่เจ้าถิ่นจาก Aprilia Racing แบบ โหดุเดือดมาก จบที่ 2 ไปห่างกันแค่ไม่ถึงวิด้วยซ้ำ 0.5 กว่าๆวินาทีเอง อันดับ 3 ก็เป็นอเล็กซ์ มาเกส น้องชายเขาจาก Gresini Racing ครับ
ใช่เลยค่ะ การต่อสู้ระหว่างมาเกสกับไมสกินี่คือหัวใจหลักของ race นี้จริง ๆ คือมาเกสเขาปรับเกมมาเลยนะ เรียนรู้จากวันเสาร์ที่เจ้าตัวยอมรับว่า เออ มั่นใจไปหน่อยจนล้มไป วันอาทิตย์นี่คือแบบขี่ตามก่อนเลยค่ะ ช่วง 11 รอบแรก กดดันไปเรื่อยๆ แบบนิ่ง ๆ รอจังหวะ
เยือกเย็นมาก
ใช่ค่ะ แล้วจังหวะนั้นก็มาถึงจริง ๆ ในรอบที่ 12 โค้ง 8 เบสกิที่โดนกดดันมาตลอดก็มีพลาดนิดเดียวจริง ๆ ค่ะ เปิดช่องนิดเดียวมาเกสเสียบพรวดขึ้นนำเลย นี่คือผลของการใช้ประสบการณ์กดดันจนคู่ต่อสู้พลาดไปเองเลยค่ะ
แล้วช่วงท้ายนี่คือบทกันมันหยดเลยนะ ผลัดกันทำ fastest lap ตลอด มาเกสยังบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในการแข่งที่ยากที่สุด ส่วนเบสกีก็บอกอาจจะดีที่สุดในอาชีพ
จริงค่ะ แต่ว่าในขณะที่คู่หน้าเขาสู้กันสนุกเนี่ย สนามนี้ก็มีเรื่องวุ่นๆอื่นๆ เกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของรถที่ดูจะยังเป็นประเด็นใหญ่ อย่าง KTM เนี่ย เปโดร อาคอสตาดาวรุ่งของ Red Bull KTM โชคร้ายมาก โซ่ขาดค่ะตอนอยู่อันดับ 4
อีกแล้วเหรอครับ
ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ในสุดสัปดาห์เดียวเลยที่เจอปัญหานี้ มันส่งผลกับทีม KTM เยอะเลยนะ
โอ้โห น่าเห็นใจจริง ๆ แล้วทีมโรงงานอื่นล่ะครับ มีใครโชคร้ายอีกไหม
ก็มีค่ะ อย่างเฟรนเชสโก บาญญาแชมป์โลกสองสมัยของดูคาติเอง ก็พลาดล้มแบบง่ายๆเลยที่ความเร็วต่ำ อดเก็บแต้มไปเลย ส่วนคอเก้มาติน แชมป์โลกคนปัจจุบันสังกัดอพริเลีย ก็เจอปัญหาเทคนิคก่อนแข่งอีก ต้องเปลี่ยนรถ แล้วก็โดนโทษ double long lap จบไปแค่อันดับ 13 เองค่ะ
โอ้โห ปัญหารุมเร้าจริง
ยังไม่หมดนะคะ มีชนกันรอบแรกด้วย โจอานเมียกับโยฮานซาโกจากฝั่งฮอนด้าทำให้เมียต้องออกไปเลย แล้วก็มี DNF หรือแข่งไม่จบอีกหลายคนเลยค่ะ ทั้งโอกุระ วินยาเลส รินส์ บาสเตนินี คือมันก็สะท้อนนะว่านอกจากดูคาติที่โดยรวมยังดูแกร่งเนี่ย ค่ายอื่นๆ ก็ยังต้องแก้ปัญหากันอยู่
กลับมาที่เบสคิหน่อย สุดสัปดาห์นี้ของเขานี่มันอารมณ์หลากหลายจริง ๆ นะครับ วันเสาร์นี่peak มาก คว้า pole ได้แล้วก็ชนะ sprint race ครั้งแรกของตัวเองในปีนี้ด้วย แถมเป็นชัยชนะแรกของอพริเลียที่มิซาโนอีก
นิดเดียว แต่ฟอร์มเขาก็บอกเลยว่าอพริเลียมาแล้วนะ พร้อมท้าชิงแล้ว
ขยับมาดูนักบิดไทยเราบ้าง ก้องสมเกียรติจันทรา จาก i d e m i s u Honda LCR เป็นไงบ้างครับสนามนี้
ผลงานดีเลยค่ะ น่าชื่นชมมาก จบอันดับ 15 คว้ามาได้ 1 คะแนนสำคัญ
โอ้ เยี่ยมเลย
คือต้องไม่ลืมว่าก้องสตาร์ทจากอันดับ 23 นะคะ แต่ไต่ขึ้นมาได้ถึง 8 ตำแหน่ง แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง การจัดการ race ที่ดีมาก หลบความวุ่นวายต่างๆ ได้หมดเลย ทั้งที่ยังเป็น rookie แล้วรถ Honda ก็กำลังพัฒนาอยู่ด้วย พี่ก้องเองก็บอกว่าเป็นวันที่ยากแต่เก็บแต้มได้ก็ดีเสมอ ทัศนคติดีมากค่ะ
สุดยอดครับ เป็นหนึ่งแต้มที่มีค่าจริง ๆ ผลจากสนามนี้ภาพรวมคะแนนสะสมเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนขึ้นไหม
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะหัวแถวมาร์ค มาเกสเนี่ยทิ้งห่างไปอีก ตอนนี้มี 512 คะแนน นำอันดับ 2 คืออเล็กซ์ มาเกสอยู่ถึง 182 คะแนนค่ะ
โอ้โห ห่างเยอะมาก
ก็หมายความว่าสนามหน้าที่โมเตกิญี่ปุ่นเนี่ย มาร์ค มาเกสมีโอกาสทางคณิตศาสตร์ครั้งแรกเลยค่ะ ที่จะปิด job คว้าแชมป์โลกสมัยที่ 9 ได้เลย
โอ้โห ลุ้นกันสนามหน้าเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย การที่บัญญาล่าไม่ได้แต้มสนามนี้ ก็ทำให้การลุ้นอันดับ 3 ในตารางคะแนนสนุกขึ้นมาทันที ตอนนี้เบสเซคีตามหลังบัญญาล่าแค่ 8 แต้มเองค่ะ อันดับ 1-5 ตอนนี้ก็คือมาร์ค มาเกส อเล็กซ์ มาเกส บัญญาล่า เบสเซคีแล้วก็อาคอสตาค่ะ
ดุเดือดจริง ๆ อันดับรองๆลงมา โอเคครับ งั้นสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกมิซาโนครั้งนี้กันหน่อย ก็มีชัยชนะที่มาจากความเก่าเกมของมาร์คมาเกส การต่อสู้สุดมันและฟอร์มดาวเด่นของเบสคี ปัญหา DNF และความน่าเชื่อถือที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่ของหลาย ๆ ทีม แต้มสำคัญของสมเกียรติจันทรา นักบิดไทยเรา และก็มาร์คมาเกสที่จ่อมากแล้วกับการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 9 นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงนะคะ คือถึงแม้แชมป์โลกของมาร์ค มาเกสจะดูสดใสมากๆแล้วเนี่ย แต่การต่อสู้ในอันดับรองๆลงมาที่ยังเข้มข้นมาก อย่างการแย่งอันดับ 3 ระหว่างเบสคีกับบัญญายารวมถึงปัญหาเทคนิคที่ยังเกิดกับทีมอย่าง KTM หรืออพริเลียเรื่อยๆ เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมการแข่งขันของผู้ผลิต หรือว่าทิศทางของฤดูกาลหน้าบ้างไหมคะ การที่การแข่งขันมันยังดุเดือดแบบนี้ แม้จะมีผู้นำที่นำห่างไปแล้ว มันสะท้อนสุขภาพหรืออนาคตของวงการ MotoGP ในภาพรวมได้ยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ